ท่านวิทยากร ท่านผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมรับฟัง เวทีเสวนาออนไลน์ทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมกล่าวเปิดเวทีเสวนาออนไลน์ ก้าวพอดี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้หัวข้อฟื้นตัวอย่างมั่นคง ก้าวต่ออย่างยั่งยืน ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และองค์การระหว่างประเทศ ในวันนี้ซึ่งจะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินงาน ระหว่างภาคีเครือข่ายที่มีบทบาทในการส่งเสริมการพัฒนาและเผยแพร่ความก้าวหน้าของประเทศ ในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ในระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา ทุกท่านคงทราบดีว่า การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมไปทั่วโลก และมีแนวโน้มที่จะทำให้ความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทย ได้ถดถอยลงไปในหลายด้าน โดยเฉพาะในด้านการขจัดความยากจน การส่งเสริมสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดี การเข้าถึงการศึกษา รวมถึงการจ้างงานและการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งนับเป็นความท้าทายที่สำคัญที่ประเทศไทยต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ได้ตอกย้ำถึงความสำคัญของการดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของการพัฒนาในทุกมิติอย่างสมดุล และมีบูรณาการรวมทั้งต้องเตรียมความพร้อมในการปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงภัยพิบัติและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับการพัฒนาประเทศในระยะต่อไป ดังนั้นการดำเนินการตามกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืน คศ สองพันสามสิบ และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนจึงเป็นแนวทางที่จะช่วยสนับสนุนในการฟื้นฟูประเทศจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ยั่งยืน ผ่านการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ ในระดับฐานรากและเพิ่มขีดความสามารถของภาคการผลิตการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่าตลอดจนการพัฒนาไปสู่สังคมและเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและบรรเทาความรุนแรงของสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เวทีเสวนาออนไลน์ภายใต้หัวข้อฟื้นตัวอย่างมั่นคงก้าวต่ออย่างยั่งยืนจึงเป็นโอกาสสำคัญในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ของทุกภาคส่วนร่วมกัน รวมทั้ง ได้ร่วมหารือและให้ข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนาฟื้นฟูประเทศ ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ส่งเสริมบทบาทของภาคประชาชนและภาคธุรกิจให้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอีกสิบปีข้างหน้า ซึ่งสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นทศวรรษแห่งการดำเนินการอย่างจริงจัง เนื่องจากการขับเคลื่อนประเทศไปสู่การบรรลุเป้าหมาย และการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้น ไม่ได้เป็นหน้าที่ของภาครัฐเพียงอย่างเดียวแต่จะสำเร็จได้ด้วยการบูรณาการและประสานความร่วมมือของทุกภาคส่วนรวมถึงการลงมือทำอย่างจริงจังในทุกระดับทั้งในระดับชาติระดับชุมชนและท้องถิ่น ขอขอบคุณ ภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาสังคมและองค์กรระหว่างประเทศที่ได้ร่วมกันจัดเวทีเสวนาออนไลน์ขึ้นวันวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกภาคส่วนจะประสานความร่วมมือเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนอันจะทำให้ประเทศไทยมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่สมดุล มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผมขอเปิดเวทีเสวนาออนไลน์ก้าวพอดี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟื้นตัวอย่างมั่นคงก้าวต่ออย่างยั่งยืนณบัดนี้